สบายดี สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่ามื้อนี้ มาดำนาซอยน้องมอส
สวัสดีป่ะลูก
น้องมอส
อ้าวอ้าวสบายดีพี่น้อง
โดย พ่อน้องมอสนี่
สวัสดีป่ะลุง
น้องเยื่ยม
มื้อนี้ก็อันนะ
ก็ว่าไหวตาเกีย
<laughs>
น้องมิตรก็มาดำนาซอย
โดย
น้องมอส
ดำนาซอยน้องมอสมื้อนี้
โดย
น้องมิตรยังบ่ทันดำนา มาดำซอยน้องมอสมื้อแรกเลย
มื้ออื่นโลกาบ่
จาก
บ่แม่ว่างงามนะ
ฮะ
จาก
ถ้าฝนตกอ้ายก็ได้ดำกัน
คันฝนตกก็ดำคันฝนบ่ตกก็
เด้อ
ยังบ่รู้
ถ้าเราบ่อยากได้แม่นถ้าเราบ่อยากให้ฝนตกมันยามแลง
เป็นจั่งใด
ถ้าดึกๆอย่างตกคออยู่
<laughs> อั่น เราสิได้แบกผู้สาวบ่
อยู่ที่ช่วงอยู่
<laughs>
เว้าหลายเลยเศร้าตกซะฝน
อะได
ว่าน้องมิตรเราก็จะผ่าดำนา
แม่น
น้องมอสก็บ่อยากให้ฝนตก
<laughs>
เมื่อคืนนี่จิ้มไม่ได้จุ่ม
ภาพมันก็มืดแหน่ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง
ตก
เพราะมันก็บรรยากาศมันก็แดดเนาะนี่
โดยมันเป็นสีแดดๆนะฮะ
แม่น
เป็นสีแดดๆเป็นสีครึ้ม
แม่น
บรรยากาศกับลางเทื่อก็เย็นๆลางเทื่อก็เย็นฮ้อน
โดย แข็งบ่หมด
แข็งมันบ่มีขี้ดินซั่นนะซักลงจม
ฮะ ตัวดำใส่หยังซะนี่น่ะ
ฮะ
ดำใส่หยังซะนี่น่ะ
ดิน
<laughs> ไป
ทำก็ว่ากับน้ำมันแม่ครับนะ
<laughs>
ถ้าคนนี้เราอะโอ้ย
อ๋อ มาเด้อเด้อ มา ซอย น้องมดดำนา
ซุเพิ่นก็ดำแต่เช้าพู้นแหละเพิ่นก็น้องมอสก็ได้ เราก็ได้ให้หนึ่ง
ฝากช่องเนาะ ฝากช่องอ้าย กดติดตาม
ทางนั้นเขาเจ้าก็ดำอยู่หลายคนเลย ไถคาดดำ
ทุ่งเขาเจ้าก็มาแต่ผู้ใดนะ ตัวทงนะ15 คน
อ๋อ
บ้านทั้งบ้านอันนั่นน่ะกะลือ บ้านกะลือเด้น่ะ โบ่เลย
บัดเมีย
บ้านเมีย บ้านเมียเรา ผมมีโอกาส จะมาดำนาสวยหมดอีก
โดยมาดำซอยมื้อนี้
โดยเมื่อวานมาโลกา
เมื่อวานนี้มาลกกะซอยเมื่อวานนี้
โดย
น้องมอสก็หาผู้สาวมาดำซอยก็บ่มา ฮ่า ได้ผู้สาวมาดำซอยก็ไว้แล้วหมดเลย
แหม
<laughs>
บ่มีนะ
ว่าสิเอาน้องนิดมานำอยู่หากน้องนิดเขาเวียก
โอ้ น้อง
มาจะว่ามามัดดำไว้ไปจากน้ำมัด <laughs> เออเดี๋ยวออกน้องมอด
โดย ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
อย่าลืมติดตาม ช่องของน้องมิตรเด้อพี่น้อง
โดยขอบคุณล่วงหน้า ดำนาสามคนสี่คน
โดย เป็นมือว่า มาหากับผักสองงานนี่ไม่ลูกละ
เอ้างู
ฝากติดตามช่องน้องมิตรเนี่ยเด้อป้าลุง
โดยขอบใจ
เอาละ
งูจะขึ้นต้นตาลนกบ่ให้ขึ้น
มา
โอ้
งูเลย
จักงูหยัง
เดี๋ยว ยังไม่ได้เยอะอีกคนแน่
ดำนายามมื้อเช้า
อากาศก็เริ่มดี เป็นสีครึมๆมันเจอกับเป็นสีแดด
ดำนาซอยน้องมอดแหน่เด้อป้าลุง น้องมอดว่าคนดำนาก็บ่หลายน้องมอดว่า อยากได้คนดำนาอยู่
สามคน
โดย
สี่คนทั้งน้องเม็ดที่บาทนะ
โดยสี่ทั้งน้องมิตร
ขอขอบคุณหลายๆว่าแต่กัน แม่ เมตา
โดย
ลกกะยึดคำ เรื่องบอกกันเรื่องเยี่ยมว่าผ้าแม่เสร็จเด้อเข้ามามีเด้อขับนะ
โดย
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ เอากะมาให้งาม
กะก็งามกะก็ได้
โดย
ลกเมื่อวานนี่
แม่เอากะมา พันกระปุกมาให้
โดย
ตกกะงาม ปัดแม่ผัดยังได้มาลกกาซอยอีกว่าเนี่ย
<laughs>
รวม
โดย เวลาว่างๆ ก็มาช่วยกัน
โดย ยังออกมาเนี่ยยังไม่ได้ค่ะ
ไปซอย
หัวโปกโต อ่ะ
<laughs>
เยี่ยม
หน้าเฮาหลายได
อ้ายแล้วบาทเนี่ย หายมาสอดเด้
เอามูจักมาเลย
ผมบูจักอะไรน้ำมะเกลือ
<laughs> หน้าติดเฮือนเลยได้หมดเลย
เออ
ที่เฮือน
โตเป็นโตหมองเห็นก่อหมองของน้ำลุกมาเลยนะ
แม่นลุ่มเล้าลงไปหั้นแหละทางนั่นแหละ
เหล้า
เอาหมองเขาเห็นโตปลูกพริกนะ
นั่น
เห็นเยอะ
ฮะ
ทางปลูกพริกนะ
เออทางนั้นแหละ
<laughs> ไปห้าวิแล้วก็เสียหน้า
เอ้อคนดำนาบ่หันบักหลายได้หมดเลย
นะ
คนดำนาในหันแล้ว
ได้ไร
หลาย
ลุงลำนาเขาแล้วเลย
จะดูดนะ ดูดหน้ามัน ไฟดำหายไป
แม่นเขาเจ้าอยู่นำพายดำ
ให้เอื้อยมาส่ง ตอนเพี้ยนไป แม่นตอนแรกไปเยี่ยมมา อันสิได้ไปเด้
เอาผมไม่รับรู้
ไว้กับเอื้อยนี่
ฮะ
ไว้กับเอื้อย
เออหน้าอายลายเลย
ไป
ลาย
หลายได้หมดเลย
ถามแล้วด้วยฮะ
หน้าสามถุงบ่ได้หมด
หน้าซ้ำทงนี่
ทำตรงบ่
นี่
เฮ็ดหน้าสามถุงผู้ใด
หน้าซ้ำทง
โอ้ยธรรมดามันกัน
หน้าลายหน้านี่
คืออยู่ขอขนุ่มเลยเนี่ยคืออยู่ขนุ่ม
สามทง นุ่มถ้ามันเป็นอันต้มตัวมันเปื่อย พอเหยียบมันลงไป
แม่น ขาดมัน
เป็นหน้าทรายเด้
แล้ว
ทาน้ำใส่มันจะแข็งเด้
แม่นให้นี่ดำนำบ่ทันให้นี่
ให้บ่ท่าน
น้ำบกไว
โดยบกไปแบบว่าบ่บาบเลยนี่
โดย
บกลงไปทางลุ่มนะ
ผู้ หน้าเพิ่นก็
มันเอาบกอันนั้นได้ผู้บกก็บก
เพิ่นดำผู้เดียวนี่
บกไทยนี่เปิดพูดไปซึมทางลุ่ม
โดยน้ำมันซึมลง
ดูว่ามันอันนี้ฮะน้ำเต็มบ่บาบอยู่ละ
โดยผู้
ปกติมันเริ่มแห้งบ่แม่นนะฮะ
ป้าด น้ำทางนั้น
ซึม
น้ำทางนั้นหลาย ทางนี้น่ะเบิดแล้ว
เด้อพี่น้อง หน้า เป็นอ่างน้ำคุณแล้วรอบหน้าจะปิ่นขึ้นมาหรือเปล่า หน้าเป็นอ่างน้ำ
โดย
มันไปเฮ็ดครับผม นั่นนี่เป็นคุก
นี่ก็เป็นตะกร้าทางหลัง ตะกร้าลกเมื่อวาน
ว่านรูปได้ลายๆได้หรือวะ
โอ้ได้ประมาณ70นี่แหละเขาว่า
70บ่ว่านเนี่ย 70ตรงนี้เป็น270ว่านเท่าไหร่
โอ้
270ว่านต้นเศร้าได้50
อ๋อตะ
ได้ 50มัด
ดำเบิดมื้อเลยมื้อนี้
โดยมันเบิดมือ
ดำเบิดมื้อเลยมื้อนี้ โอ้จะ
พาน้องมดเข่งสูงมื้อนี้
<laughs>
น้องมดบ่ได้เข่งสูงมาเฮิงเลย
ว้าตัวถึงเนี่ย จุด3ถุงเลย
แล้วสามถุงเลย โซย่านเบิดแล้วบ่หมด <laughs> โซจนย่านเบิด
โดย น้องมดนะมาแต่หน้ายา
แม่น ดำซอยหญ้าแล้วก็มาดำนาเจ้าของบัดนี้
โดยมือแรก
มื้อแรก
มือแรกน้องมิตรมาซอย
โดย คันนาเราบ่ทันดำก็มาซอยอีกแล้ว มาซอยน้องมด
อ่านมาซอย
บ้านสิขี่รถคันใดไป
เดี๋ยวเอาเนี่ยไป
หาห่างนะ
โอ้ยห้างอาจจะไปยัง
เฮามาเอาก็ได้มด
ไอ้อ้ายอยู่หรอกนะ ทำมาอยู่
บ่อายค่ะ
อายไป
อายไผเฮาบ่มีเด้
ไปจนหน่อย
แม่นเฮายังบ่มี
นี่
ขี่ไปหั้นแหละ
โอ้โป่งดิ
<laughs> อายผู้สาวอีกเพิ่นก็ได้
น้องเด้สัมภาษณ์ผู้ทางเด้อนี่
<laughs>
สัมภาษณ์ผู้ทางเด้อ
ขี่รถไปเขาว่าหายเยอะบึ้งบัก
<laughs>
โอ้ลีอายผู้สาวสลดห้างพี่น้องเอ้ยน้องว่าลีอายผู้สาวอ่ะค่ะ
จัดผู้สาวบ่มักบ่มัด
ขี่
<laughs>
อ๋ออายไปเช้าสิ
รถห้างปัด
เพราะว่าก็เดี๋ยวจัดผู้สาวบ่มัก
ลีอายว่ะจ้ะ
<laughs>
โอ้โป่ง
เพิ่นก็อายผู้สาวเป็นนี่ได้เพิ่นก็ได้
แม่เจ้านะ
เลย น้องเยี่ยมขี่รถห้างกันลีอายอีกว่าซั่น
<laughs>
อย่าว่านะโอ้ย
อายไผเด้ เมื่อก่อนเราก็ขี่รถห้างคือกันแหละเราก็ขี่รถห้างไปโรงเรียน
ผ่านถูกมาได้เนาะ
แม่น เรายังบ่มี
โดย คือเฮาว่า ผ่านตะลึกที่ไปอยู่ฝั่งไทย3 ปี
โดย
แล้วอยู่น้ำดง ของโรงเรียนอนุบาล1
อ ยู่นำป่านำดง
โดย ผ่านถูกมา
แต่น้องมอสยังน้อยๆพู้น
โดย หัวปุ่งยังพันเขาแล้วหัวปุ่งยังน้อยแห้ง
โดย
ลื่นมาหำในปีหนึ่ง ลื่นมาหำขึ้นเมื่อน้ำแม่
อ๋อ
ที่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่น้ำสวนน่ะเรียกว่าปก ตะเลิกกัน เขาอนุบาลหนึ่งก็ ผู้ดี นะ บาทนี่เฮาได้บาทเนี่ยโรงเรียนนะครับ
โดย
เฮาอยู่เพิ่นนี่ธรรมดาเด้นี่ ต้องปล่อยอยู่บ้าน
หอยเหี้ยมาปวดไม่เอา
มาดำนาช่อยน้องมอสมื้อแรกเพิ่นก็ บ่ใส่หมวกใส่กุ๊บคือเก่าเพิ่นก็ได้ ทนแดดทนฝนเพิ่นว่า
ไปส่งขายาวคือเก่านะ
ใส่ส้งขายาวคือเก่าคาแต่เสื้อแขนสั้น
ขายาว
<laughs> เพิ่นบ่มักใส่เพิ่นว่า
ใส่แล้วมันอึดอัด
ใส่แล้วอึดอัด
อึดอัด
ป้าลุงน่ะเป็นห่วงน้องมอสว่าซั่นให้น้องมอสใส่หมวกใส่
ง่าย
แหน่เพิ่นว่า
เรียกว่าดับปี
<laughs>
ดำดีสีไม่ตก
เออดำดีสิไปตก
ก็เอาสีไม่ตกมันคบไม่ได้เลย
<laughs> ก็สมฐานะเราแหล้วเนาะมอส
ฮะ
สมฐานะเราหั้นแหล้วเนาะยังบ่มี
นี่ เดี๋ยวเขาก็บ่ได้ใส่คอยใส่ถุงขายาวได้
โดย
เฮ็ดเวียกคือกันแล้วนี่
โดย
บ่ได้คอยใส่ถุงขายาว มีแต่เดินลุยอย่างเดียว
โดย
ช่วงนี้แล้วบ่ได้ขึ้นที่
อ๋อ
แล้วมีกัน พี่ป้าน้าอาทั้งประเทศนอกคนนี่แหละอุปถัมภ์
โดย
ดูครอบครัว
ก็ป้ามันยังเกาะอันน้อย
ช่วยเหลือใช่
ที่หาน่ะ
ยังพอสีดำ ขึ้นประคันพอสีดำ พอสีดำนั่งเลย
เมื่อก่อนเพิ่นก็หาขี้ซี่เลี้ยงลูกเพิ่นก็
หาขี้ซี่
โดย
จนเปื่อย
จนเปื่อย
กัด
มันก็
มีเอื้อยใหญ่
โดย
ใจดีทางประเทศนอกเพิ่นก็ช่วยเหลือนะ ซื้อรถให้
โดย
รวมทั้งเงิน เอาอาป้าลุงแล้วก็เอา
โดย เพิ่นก็ใจดี เพิ่นก็
โดย ขอบคุณ อย่าลืมติดตามช่องน้องมิตรเด้อพี่น้อง
โดย มาฮอดนี้ก็ลาส่ำนี้เด้อป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อ แล้วก็ช่องน้องมอสนำ
โดย
สบายดี